สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า ใช้เจ้า PCX คันนี้ ประหยัดน้ำมันไหม
สวัสดีครับ เพื่อนๆ พบกับช่อง จอมมารJokeนะครับ
อันนี้เป็นรุ่น PCX 160 ปี 2022 นะครับ ผมก็ปกติก็ขับอยู่ในเมืองนะครับ ไม่ได้ขับทางไกลนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นขับในเมือง ก็มีความเร็วตั้งแต่ 50 ถึง 80 กิโลเมตรนะครับ ผมไม่ค่อยขับเร็วนะครับ ไม่เคยขับเกิน100ครับ เรามาดูนะครับหน้าปัดว่ามันเท่าไหร่ นะครับ ผมใช้มาประมาณ 1,385 กิโลนะครับ คลิปนี้ก็จับอยู่ประมาณสัก100กิโล เฉลี่ยอยู่ที่ 42 กิโลเมตรต่อลิตร นะครับ 42 กิโลเมตรต่อลิตร
เมื่อเช้าไปดูราคาน้ำมันนะครับ เบนซิน 95 ก็ตกประมาณลิตรละ 45 บาทนะครับ ประมาณนี้ เฉลี่ยแล้วก็ตกประมาณกิโลเมตรละ 1 บาทนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 50-80 นะครับ ในเมืองนะครับผม
โอ้ยุคสมัยนี้นะครับ น้ำมัน ลิตรละ 45 บาทนะครับ ส่วนคันนี้ครับ 500 ซีซีนะครับ ก็ลิตรหนึ่ง ก็จะขี่ได้อยู่ประมาณ 25 กิโลครับ ก็เฉลี่ยแล้วก็ตกประมาณเกือบ โลละบาท 80 บาท 90 สตางค์นะครับ ก็จะแพงกว่าเจ้า PCX นี่เกือบอยู่ประมาณเกือบ 2 เท่า ช่วงนี้ก็เลยขี่เจ้านี่บ่อยนิดนึง นะครับ ใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ประหยัดน้ำมันดีครับ การใช้งานไม่จุกจิก ขี่มาพันกว่าโลครับ ไม่เคยเสียไม่เคยซ่อม ปัญหาที่เขาบอกว่าตรงนั้นดังตรงนี้ดังไม่มีอะไรนะครับ ไม่เห็นมีอะไรเลย ใช้งานปกติครับผม ขอบคุณครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ